ช่องพังโมเมจ้า แม่โมเมมาส่งน้องเลิฟค่ะ ส่งน้องเลิฟกลับบ้าน ถึงบ้านก็มาอาบน้ำเลยนะคะ
ครับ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  มาลงมาลงดอกลงมา
เพราะว่าอากาศหนาวค่ะ น้องเลิฟอาบน้ำแต่
อยู่หน้าบ้านวุ่นวายจังสีแล้วพี่น้องหน้าบ้านก็วุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะคะ
เย็นเลย <laughs> แม่โมเมก็มาถึงมากินอ้อยบ้านน้องเลิฟเลยนะคะ มามาค่ะ มาติดตามรับชม ช่องพังโมเมด้วยค่ะ โมเมบ่หิวน้ำบ่โม
กินน้ำบ่แม่โม แม่โมกินน้ำบ่
อยากบ่อ้าวน้องเลิฟน้องเลิฟเล่นมาเลยค่ะ น้องเล็ดหนีน้ำเลยค่ะ สงสัยจะหนาวมั้งนี่ สงสัยน้องเลิฟหนาวมั้งนี่หนีน้ำเลยเล่นเล่นดินเลยค่ะพ่อเจ๊กเอาดินมาให้เล่นค่ะ
พอดีมาก
พี่เมโมมาเล่นดินน้ำน้องเล่นบ่
เอามานั่นนะคะแต่ว่าอยู่ไกลมากนะคะ
น้องเลิฟอาบน้ำทั้งเล่นทั้งเล่นทั้งอาบเลยนี่
โอ้ดินรถมันก็ได้หลายแต่ว่า อัดมาจนว่ารถแอนพี่เนาะระวังรถเลย
ว้า น้องเลิฟสีทรายแล้วค่ะ
ระวังตายเลย
ดูน้องเลิฟเล่นแม่โมก็ยืนกินอ้อยอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ปล่อยให้น้องเลิฟเล่น ตัวเดียวเลยค่ะ โมเม่ไปเล่นกองผุนลูกผุน เล่นให้น้องเลิฟบ่ได้ดอกน้องเลิฟเล่นรุนแรง อ้าวแม่โมมาเล่นกับน้องเลิฟแล้วนะคะ มามาค่ะ กลับจากโรงเรียนเล่นอย่างสนุกสนานเลยน้องเลิฟนี่ อยู่โรงเรียนไม่มีเพื่อนเล่นค่ะ ไม่มีดินทรายให้เล่นด้วย อยู่ที่โรงเรียนน่ะเดินอย่างเดียวเลยน้องเลิฟมาถึงบ้านนี่ เล่นอย่างมีความสุขเลยค่ะ
แม่โมเมระวังท้องนะ
น้องเลิฟหลินแห้งได้แม่โม
ลองรถสีส้นท้องเลยลูกถอยออกไปตามโอ้โหเรียนคือเลยเอา
แม่โมเล่นกับตัวไหนก็ได้ค่ะรักเด็กทุกเชือก
โอ้มีความสุขครับมีความสุขครับ ครับ
น้องเลิฟคือสีมวนคักเนาะน้องเลิฟนี่ได้มาเล่น
มวนครับมวนครับมวนครับ
เล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนแย่งเลย
ครับ แรงสองแล้วนะคะ
ดูน้องเลิฟเขาเล่นค่ะ
ดูก่อน
แม่โมเกลี่ยกิ้งเหมือนน้องเลิฟไม่ได้ค่ะเพราะว่าแม่โมเมท้องโต
พี่ป๋องพี่ป๋องอะไรลูกอะไรอะไรอะไร พี่หอดพี่หอด
ส่วนมากจะจกขี้ดินเล่นกินแล้วก็กินดู
อะไร อ๋อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แม่โมเอาดินเขี่ยดินน้องเลิฟลงมาหมดเลย
แม่ไปโรงเรียนซื่อๆกันก็จังสิคิดหอดแห้งแท้
ดินน้ำหอมเขาก็จะกินค่ะ เพราะว่าช้างท้องชอบกินดินมากค่ะ ตอนนี้แม่โมท้องได้15 เดือนแล้วนะคะอีกไม่นานค่ะ ก็จะเห็นตัวเล็กของโมเม
ป้ายเลิฟนะครับโปรดสังเกต บ้านจ้ะ บ่ท่านเดี๋ยวเอาป้ายไปปักไว้มันเหมือนก่อนแล้ว โควิดก็มาเลย
แม่โมเคลียร์ขี้ดินน้องเลิฟลงอย่างเดียวเลยค่ะ
ชะงักเลยป้าย
ทั้งตีนเขี่ยทั้งกินด้วย โดนน้องเลิฟเขาเล่นค่ะ สนุกสนานมากเลย
เข้าบ้านไม่ได้นะคะรถเข้าบ้านล้ำในบ้านไม่ได้ ที่พ่อเป็นกระสือ
น้องเลิฟไหม เล่นสนุกมากเลย แม่โมก็กินอย่างเดียวค่ะ
ตามภาษาเด็กๆนะคะ
แม่โมกินอย่างเดียวเลยนะคะ สงสัยถูกน้ำเล่นดินแล้วคันตัวมั้งนี่ เหมือนคนอาบน้ำแล้วผิวเตก ไม่ได้ทาครีม ส่วนมากจะคันค่ะ
คนก็แห้งบ่คน
จ้าคนก็ผิวแห้ง
คนก็ผิวแห้งเหมือนกัน
ผิงไฟ ผิวก็เกรียมหมดแล้ว
โอ้อะไรนะใครแม่เป็นอะไร โดนกัดค่ะพี่สองโดนกัด ทายาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วต้า ทายาให้แล้วนะครับ ยังยินไว้ให้ลูกมีเจ้าของตัวเองเนาะ
อ้าวน้องเลิฟสีย่างไปใส่นอ
ไม่ใช่ล่ะลูก
น้องเลิฟจะเดินไปไหนนอ
อย่าส้นทองแม่เด้อลูกเด้อ
แม่โม่สิไปสายออกมาทำไม
แม่นด้วย แม่นนี่ตัวดิน ดินหูดีเนาะ
เดี๋ยวน้องเลิฟวิ่งชนท้องนะ
อย่าเว้ยอย่าส้นทองแม่นะน้องอยู่ในหนังนะ
เล่นนิ่งๆค่ะน้องเลิฟ
แม่เขาก็บทนนะ ไม่เหมือนแม่ถ้าแม่เขาทนเลย เลิฟเนี่ย รังแกแม่
แม่โมก็เล่นต่างเพื่อนค่ะ
เขาหนายัง หนายังมนออกรอบเหมือนกัน
ใช้ตีน เขี่ยดินลงอย่างเดียว
ใต้ที่ทางหายากเลย
สนุกไหมครับน้องเลิฟ อ้าวเล่นแล้ว เริ่มซนแล้วครับ
โอ้
เล่นแล้วก็ไปหาแม่โม
ไอ้กระดกกระเด็กครับพี่น้อง
ถอย แล้วก็ถอย
เอาไฟลงเนาะ
น้องเลิฟน้องเลิฟเดินหนีเลยค่ะ จะเดินหนีไปไหนคะน้องเลิฟ มาเล่นให้สนุกเลย
บอกอยู่ที่
อ้าวทำอะไร
บอกอยู่ที่มันคนบอกคือ
มาพี่มาพี่น้องเลิฟมาพี่
รถเดียวเลย
อัดมาเลยครับ มวนทางก็เล่นมวนนี้เนาะอัดเลยดี
โอ้คือจะกินลงเนาะ
ดูน้องเลิฟเขาทำอะไร คันเนื้อคันตัวมากสินะ
ทอดมาตีทอดมือเลย
น้องเลิฟคันตัวแห้งค่ะ
คอด แม่โมเม ตาให้เพิ่น
ถอย
ตาให้
ดูน้องเลิฟเขาเล่นสิคะ
เอาเล่นไป
เมโมมาเล่นดินนี่น้องเลิฟพี่น่ะ
บริษัทเลิกเด้อมึงนี่
ที่ใช่แล้วสั่งไปไม่สนุกวะ ที่ใช่เดี๋ยวเราไปสั่งไป
น้องเลิฟเล่นต่างเพื่อนค่ะ กลิ้งอย่างเดียวเลย ฟาดก่อนใช่ไหม
ขอนไม้แล้วครับ พี่มาเอาขอนไม้ออกจากห้องไหม
ระวังโยนใส่เมไพ่เด้อ
หัวแตก
โยนใส่เมไพ่เด้อ
เฮ้ย หน่อไม้นะ
แม่มุก อ้าว เดินตะวนเลย
ก็ มาอาบน้ำเล่นทราย
แม่หมูก็มาส่งน้องเลิฟค่ะ น้องเลิฟถึงบ้านแล้วเล่นทรายแล้วนะคะ
ดูองครักษ์เรา องครักษ์พิทักษ์เลิฟ หนึ่งสองสามนะครับเชือกตัวนึงไปทางไหนล่ะ
อ้าว
พี่ปุ๋ยเรานี่พี่ป๋อง
น้องเลิฟเล่นบ่ห่วงกินเลยค่ะ
ไม่เข้าไปเล่น
งานน้องนะ
ครับ
เล่นอย่างเดียวเลยน้องเลิฟนี่ เดินวนไปวนมามันเล่นทรายพี่นะลูก เลิฟเลิฟมาเล่นพี่ลูก เริ่มเล่นแล้วนะครับ ความสุขของเขาค่ะ ตีนคุยตีนเขี่ยออกที่ดินออก พร้อมค่ะ
วางนี้ก็ได้วางคันวางแดงเนี่ย
บ้านใจเมไพ่เลยน้องเลิฟ
วางใจแม่เลย
บ้านใจเมไพ่เขาดึงหญ้าขึ้นหลังแล้วค่ะ ดึงต้นหญ้าไปด้วย โอ้ปันช้างเผือกเลยค่ะ น้องเลิฟปันช้างเผือกเลย
เผือกออกลอกแอกแรก บินให้หน้าโดยตรงเลยบินในทุ่งนาโดยตรงเลยครับผมมีหอดหยามีหอดตอเพื่อนเอ้า
อ้าว
เอ้าลบขึ้นเอ้า
เก่งไหมเก่งโอ้
เอออย่าบอ
เก่งมากเลย
กว่า
น้องเลิฟแข็งแรงมากเลย
เล่นคนเดียวก็ได้ครับ เล่นแบบเงียบ
เอาดึงอีกมั้งน้องเลิฟดึงอีกมั้ง
ๆเล่นแบบไม่มีเสียงเลยเลย
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีจ้าที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ แม่เขียวก็ขอจบคลิป จบไลฟ์สดนะคะ ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะ แม่เขียวไล่ดนบ่ได้ค่ะ